สบายดีและสวัสดีเด้อสบายดียามแรงๆอีกแล้วพี่น้อง กับบริแบงได้วนเวียนอยู่ในเฮือนกับลูกกับเต้าอีกเก้าเนาะ เบิ่ง ไม่ใช่
ของเจ้า ของใหม่เด้คือของใหม่ สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีป้าลุงไหม
ว่าวกับกระจก ช่องเบิ่งตัวเองแล้วก็ว่าวไพ่ติดสติกเกอร์หัวใจให้นี่ ห่าน ไพ่ติดให้เอ้ยแพ้วบ่ เอ้ยแพ้วมาติดให้บ่ ว่าวกับแวน ว่าวกับแวนพี่น้อง คนขี้ดื้อ ให้ขนาดคู่มือนี่ค่ะ เห็ดหยังก็ให้ขนาด บ่ได้ดังใจนี่กี้กีกฮะ มื้อนี้วันที่14วันวาเลนไทน์ ใส่ของขวัญวาเลนไทน์
บ่มี
<laughs>
บ่มีแล้วนะ
เป็นหยังกันบ่มี
บ่มี
<laughs> วันวาเลนไทน์วันหยังกะเทศกาลใดๆกะบ่เคยมีดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่มีแล้วนะบ่มีบ่มีบ่มี
น้านาง เทศกาลใดๆก็บ่เคยมีของขวัญเนาะลูก บ่มีเงินซื้อแล้วเนาะนาง มื้อนี้ก็ ลมแฮงๆเนาะ กลางเว้นก็ธรรมดาแต่พอค่ำมาแล้วก็เริ่มมีลมแฮง คือว่าสิหนาวอีกนี่แหละหรือจังใดก็บ่ฮู้เนาะมื้ออื่น ยันว่ามื้ออื่นหนาวอีก ค่ำแล้วยังบ่ได้ลงอันยังบ่ได้เก็บเสื้อผ้ามิวกี้อยู่
จับเขา จับเนี่ย
ห่านให้แล้ว
เขาสิไปละ
เพิ่นบ่ได้ดังใจเพิ่นก็ให้เลย
ไปละป้าป้าไปเนี่ย
ลองขับไปดู เพิ่นเห็นพ่อไปทางใดเพิ่นคอยนำห้องนำแล้วอยากไปนำเดี๋ยวนี้ฮะคำเห็นมาแต่ข้างนอกก็ห้องเสีย
ยืน จับ
คำเห็นนั่น คำเพิ่นตื่นนอนตอนเช้ากะ
ไปได้
ข้อยก็เฮ็ดกะติแบบว่านอนเฉยเฮ็ดกะติบ่ยังนอนยังบ่ตื่นนะพี่น้องเพิ่นตื่นมาแล้วเพิ่นก็เอิ้นนะตื่นแล้วก็ลุกนั่งลุกนั่งแล้วก็จับอู่ยืน
ไปได้
จับอู่ยืนแล้วก็มาส่องเบิ่งข้างอู่แล้วก็ห้อง ห้องปลุก <laughs> แห้งติดคักแล้วแฮวอันนี้ น้องแพรวอยู่ถึง
จับดีๆ
น่าเอ้ย
<laughs> น่ะ
เรียกไป
จับลูกเด้อ
จะหน่อย
ลูกโง่ยลงหันไหน
หน่อยตกปุ๊บ พอแห้งอยู่ดอกจักสิคว้ารถจักสิคว้าลูก
ก็นั่นแหละยังว่าเห็ดยังบ่เห็ดมันจอดรถปนี้มันก็ให้แล้วฮะ นิ้วป้อนคือหันน่ะเหยียบนะฮะ เอาตกบ่อปูนแท้เอา
ถอยถอย
ครึ่งมือเดียวมันยากแล เพราะว่าอันเพิ่นก็เคยนั่งรถไปหันไปนี่น้ำลายลบไปเนาะเพิ่นก็เลยติดเลยได้พี่น้องเอ้ย เห็นพ่อไปทางใดอยากไปนำเดี๋ยวนี้ เห็นเอารถออกมันบ่ได้เลย <laughs> เหยียบเป็ดนะฮะเป็ดลิ้นน้ำอยู่นะ ลูกตกเด้อ
เหยียบดีข้างแน่เด้
เหยียบ <laughs> เหยียบอะไรแล้วก็จับพร้อม คือข่อยเอาไปอันบ้านแม่ย่าเพิ่นนำหันก็ให้เพิ่นนั่งทางกลางเนาะ เพิ่นนั่งทางกลางเพิ่นก็จับเสื้อพ่อเพิ่นสองข้างได้มือเพิ่นน่ะกำคักกะใส่มือสองข้าง
จับนี่ จับ เออ ไหน
สิดึงเอากุญแจพู้นแล้ว <laughs> อีดีดีแนม <laughs> อีดีดีแนมมึง เปิดแล้วบ่น้ำ เก็บเสื้อผ้ามิวกี้ก่อน เพิ่นสิให้แล้วบัดนี้ เพิ่นสิให้ว่าจักจอดรถล่ะ
ไปบ่
กูจักเอิ้นจะได้ตื่นนอนแล้วค่อยเฮ็ดกะติแกล้งแบบบ่ฮู้เมื่อเพิ่นตื่นแกล้งนอนเซยอยู่ เพิ่นก็มาส่องเบิ่งจับอู่ส่องเบิ่งแล้วก็ฮ้องใส่นะ ฮ้องจนเฮาตื่นพุ่นล่ะพี่น้องจนเฮาลุกขึ้นมาพุ่นล่ะ
ไปบ่ซะ
นั่นลุกลบลุกลบโงยลงหั่นแหละหัวปลากระเทียมหั่นแหละ
สุดยอดเลยจ้ะ
มันฮ้อนบ่ตีนฮะ เดลงไปหลุมผู้ใดฮะเฮ้ย อึดแนวเฮ็ดให้ลูกนั่งหลุมโอ้ย ครึ่งยากนะ ไปให้คนนั่งนั่ง อุ้มเลาะผู้ไปอุ้มเลาะผู้ไป จอดรถนะว่าฉันแล้วครึ่งมันบ่แพ้ดอก ให้อยากมานะแม่พาลงมาเลาะจ้ะฮะ นี่มันยังเห็ดหัวลูกนี่เดี๋ยวมา เบิ่งในพี่น้องความดื้อหน้าผากเขียวเลยนี่ แต่อีต้นลูก ลังเถื่อกัดจักไปเห็ดอะไรลิ้นไปลิ้นมาหน้ามุบใส่ไหม โอ้ ไป โอ้ยอยากมานะแม่แม่แอะ คนยังติดแม่แม่ จริงแล้วพี่น้องเอ้ยเวลาแนมเห็นแม่ก็ให้อยากมาน้ำอยู่น้ำพ่อได้แป๊บหนึ่งเถื่อละแป๊บ
ไปไป
เอามือได้พ่อไปข้างนอกมาค่ะมาวืดกัน
ไปไปมาน้ำพอมา
ลองนะลองดูอ่ะไปน้ำพ่อ
มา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 
อ่ะ
มามามาน้ำพอมา
บ่ไปบ่ไปโอ้บ่ไป
มามามา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หาจะเคยได้ค่ะอ่ะ
มามา
ไปปะ
มามาพออุ้มมา
อ่ะไปปะ
มามา มามามาอุ้มมา มามา
หันคืออยากไปได้บัดนี้ อยากไปบ่หรือว่าอยากไป เอาขึ้นคอ เช็ดน้ำตาลูก
นี่นะว่าสิแกง
ยังสิแกงอยู่ติ แกงเพื่อที่ได้กินนะค่ำ แล้วก็ขึ้นไปแกงปะ ขึ้นเทิงปะขึ้นไปแกงเพื่อมันเปื่อยมันยังเนาะ ดิดดองดอง กับขึ้นคอม้วนอยู่น้ำพอฮะ กับแนวอื่นเลยบ่อยากอยู่ อยากขึ้นแต่คอแล้วผู้ตบหัว ตบหัวยุมหัวอะไรพี่น้อง เริ่มมืดนะขึ้นมาเทิงมาหาอัน ล่างผักล่างมีโอ้สีหนาวๆเงียบๆกับลมพัด เข้าในเฮือนนี่ฮ้อนแล้วจอนอ้อมอ้อมอันพวก เอ็นงัวบ่ได้เป็นเอ็นแก้วเอ็นนังมันล้วนๆพวก ซีนเนื้อมันที่บ่ค่อยงามนะพี่น้อง
แม่เราสมัคร
มาล้างผักให้เพิ่นกัน อ้อมใส่ผักบัวอ้อมมันเปื่อยๆ เอิ้นหยับหยวงงัวนะ
กินไวใช่ปะ
ส่วนอันพวกเศษๆพวกอิหยังมันที่มันบ่ซีนมันบ่งามมีเอ็นติดนะ ผักบัวมาแต่นา
เข้ามาดิ
มิวกี้อยู่น้องแควเนาะ ล้างผักก่อนตั้งใส่ไปตู้กัน
กินก็ ตั้งมิวเลย
ผักห่มมิวกี้เน่าไปแล้ว เปื่อยเละๆห่มซื้อมาใส่ต้มข้าวมิวกี้ผักห่มว่ะ
ทำไมก็
เน่าหมดเลยพ่อเพิ่นกะ เบิ่งลูกกินข้าวกินเทื่อละ ช่องซับซ้อนน้อยๆอันนั้นก็พ่อก็ซื้อมาไล่กำเนาะ ใส่น้ำบดทันใส่เทื่อละน้อยนะพี่น้อง ใส่อีตู้
ให้มันกินแต่หมูหยอง
หมูยองคาคอบ่จัก ค่ำและเพื่อสิได้กินได้นี่ข้าวนี่ ก็โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สักถึงเนาะค่ำมืดเลยพี่น้องเอ้ยพอพรคลิปหน้าจังได้กะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมให้กำลังใจตลอดมาเนาะก็ฝากอัน เบิ่งโฆษณาให้หน่อยเด้อพี่น้องเนาะก็ คลิปก็ ลงแหน่บ่แหน่ก็ จังได้กะฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้ซัพพอร์ตหน่อยเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย